มาดูกรณีที่ 4 กรณีที่ 4 กล่าวถึงว่ายังไง ถ้าตัวประกอบของตัวส่วนเป็นตัวประกอบกำลังสองที่ซ้ำกัน ก็คือกำลังสองไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ แล้วมันซ้ำกันอีก เวลาเราเขียนรูปผลบวกเศษส่วนย่อยจะได้ดังนี้ ก็คือ a 1x บวก b 1ส่วนด้วย ax กำลังสองบวก bx บวก c ต่อไปก้อนที่ 2 ก็จะเป็น a 2x บวก b 2ส่วนด้วย ax กำลังสองบวก bx บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปก้อนต่อไปก็จะเป็น a 3x บวก b 3ส่วนด้วย ax กำลังสองบวก bx บวก c ทั้งหมดยกกำลัง 3 บวกไปเรื่อยๆจนถึง anx บวก bn หารกับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ทั้งหมดยกกำลัง n มาดูตัวอย่าง 2 ข้อ มาพิจารณาตัวส่วนเกิดขึ้น ตัวส่วนอาจารย์ก็จะระบายตัวสีเหลืองเกิดขึ้น ปุ๊บ เข้าไปดูสังเกตในวงเล็บเป็นดีกรี2แต่เป็นดีกรี2ที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้เพราะอะไร เพราะไม่มีอะไรคูณกันได้3ไม่มีอะไรคูณกันได้บวก3แล้วบวกกันได้2ก็คือข้างในวงเล็บไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกก็คือมันซ้ำกันอีก ก็เลยเข้ากรณีที่ 4 เกิดขึ้น มาดูเริ่มต้นมันซ้ำกันยังไง x กำลังสองบวก 2x บวก 2 สังเกตมันซ้ำก็คือซ้ำกัน 2 วงเล็บ อาจารย์ก็จะแยกออกมาเป็น 2 วงเล็บเกิดขึ้น x กำลังสองบวก 2x บวก 3 นี่คือวงเล็บที่ 1 ต่อไปวงเล็บที่ 2 x กำลังสองบวก 2x บวก 3 นี่คือวงเล็บที่ 2 ก็คือสังเกตหน้าตามันเหมือนกันเลย แล้วก็มันซ้ำกันข้างในวงเล็บ ก็จะเป็นกรณีที่ 4 เราสามารถแยกผลบวกเศษส่วนย่อยได้ดังนี้ ก็จะดูว่ามีกี่ a จะพบว่ามีทั้งหมด a 1กับ a 2เพราะมี 2 วงเล็บเกิดขึ้น มาดูเริ่มต้น ก้อนที่ 1 a 1x บวก b 1ส่วนด้วย x กำลังสองบวก 2x บวก 3ยกกำลัง 1ต่อไปบวกกับ a 2x บวก b 2ส่วนด้วย x กำลังสองบวก 2x บวก 3ทั้งหมดยกกำลังสองนี่คือข้อที่ 1 ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ข้อที่2เราไปขึ้นมาดูตัวส่วน จะพบว่าสังเกตดูข้างในวงเล็บก่อน ข้างในวงเล็บเป็น d ขีด2แต่เป็น d ขีด2ที่ไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ พอแยกตัวประกอบไม่ได้ปุ๊บ แล้วมันซ้ำกัน 3 วงเล็บ ก็เข้ากรณีที่ 4 เกิดขึ้น เวลาเราแยกผลบวกเศษส่วนย่อยแยกได้ดังนี้ ก็คือจะมีทั้งหมดกี่ a ก็มีซ้ำกัน 3 วงเล็บก็จะมี a 1 a 2 a 3กันนี้มาดู a 1ก่อน a 1 x บวก b 1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก2ทั้งหมดยกกำลัง3ขอโทษนะคะ ทั้งหมดยกกำลัง1ต่อไปบวกกับ a 2 x บวก b 2ส่วนด้วย x กำลัง2บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2ต่อไปบวกกับ a 3 x บวก b 3ส่วนด้วย x กำลัง2บวก2ทั้งหมดยกกำลัง3นี่คือตัวอย่าง2ข้อกรณีที่ 4